สวัสดีค่ะมาอีกแล้วนะคะ Sawnoi Roiet Finland ค่ะวันนี้แต่งตัวสวยๆนะคะ เพราะว่าจะไปงานวันเกิดพ่อปู่ค่ะวันนี้ก็สิไปตัดผมให้เพิ่นนำค่ะ มื้อนี้อากาศแดดดีๆค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ถ่ายให้แต่งตัววันนี้ค่ะโอ้ โอเคเตรียมตัวกันนะคะวันนี้จะไปงาน ดินโอ้ยบ่ได้ย้อมสีผมค่ะ เดี๋ยวค่อยเดินทางค่อยว่ากันนะคะ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณสิบโมง วันนี้บ่ค่อยหนาวแต่ว่าหาใส่เผื่อไว้ให้มันหนาวนะคะ โอ้ย โอ้ย ได้เป้กะตกใจหมดเลยค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่ปังป่ายตะปูสุกคน หายไล่ผมค่ะ เป็นย้อมสีผม ค่ะวันนี้ก็สิไปงานวันเกิดของพ่อปูนะคะวันนี้ก็จัดการสังสรรค์นิดหน่อยตามครอบครัวจะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาจากคนค่ะ ว่าเราปะ ระวังด้วยนะคะขับรถเนอะทำไมขับรถเร็วเรียนนบไปอายาวตัว เนาะแต่ละเว้โอ้อยู่หนัก รถไฟค่ะรถไฟไปแล้วค่ะปูนทางปูนค่ะ ปูนก็เห็นฮอดรถไฟ ไปค่ะ กำลังขับรถออกไปแล้วค่ะ โอ้ ไปตัดผมให้เพิ่นกลับมาเนี่ยงานวันเกิดเพิ่นวันที่แปดอาทิตย์ที่แล้วกับบ่ไหวกับเมื่อย นี่แดดดีนะคะพ่อแม่ปองไปทุกผู้ทุกคนสวัสดีค่ะสบายดีกันบ่ค่ะ มาอัปเดตกันนะคะวันนี้ก็บ่มีหยังหรอกค่ะ ก็คือว่าประเทศฟินแลนด์เขาก็ ปิดร้านอาหาร ปิดบาร์ปิดหยังค่ะไอ ไอ อะไรห้างนะคะห้างเลยไงเขาก็ไม่จำเป็นเขาไม่ให้ไปช้อปปิ้งนะคะช่วงนี้นะคะเขาหยุด กันนะคะต้องป้องกันอยู่ที่บ้านค่ะ ก็ บ่ให้ไปใส่ค่ะเขาก็ให้อยู่บ้านบ่ให้สังสรรค์กันหลายแล้วก็ onko baari kiinni vai
On.
vieläkin
Joo.
pitkä aika mä kuuntelin tätä hän on sanoi laki mikä on kolme viikkoa
Mm.
niin mä pitkä.
Maybe. En mä tiedä.
เนาะโอเค ประมาณสามอาทิตย์สี่อาทิตย์แล้วล่ะค่ะนี่เขาบอกให้หยุดนี่ก็สิบ่เป็นเดือนแล้วก็ ก็คือปิดร้านอาหารร้านอาหารก็ปิด ช้อปปิ้งอีเดียบาร์ เขาก็ปิดหมดก็ร้านที่ช้อปปิ้งช้อปปิ้งพวกทรงเสื้อผงเสื้อผ้านี่นะ ได้ก็คือว่าคือร้านอ่ะ อ่าซื้อของกิน ซื้ออาหารการกิน ก็แค่นั้นล่ะค่ะกับร้านขายยา <laughs> จักสิว่าจั่งใดนะคะจั่งใดก็ค่อยมาดูกันเด้อค่ะนะติดต่อเอ่อติดตามพูดพี่นะติดตามกดไลค์กดแชร์ Sawnoi Roiet Finland ให้แน่เด้อค่ะเดี๋ยวเข้าไปบ้านพ่อปู่เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตมาให้เบิ่งอีกทีนะคะ โอ้ยโอ้อ่างอาบน้ำแหมเพิ่นเติมน้ำมันค่ะ Minkä hinta oi? Onko hinta alas? เพิ่นเติมเพิ่นเติมน้ำมันค่ะเติมน้ำมันนะคะ Onko hintakin?
Ninety-five, one six ninety-nine.
Oho. Ihan lähellä one seven
Joo.
หนึ่งจุดเจ็ดค่ะหนึ่งลิตร โอ้โหหนึ่งจุดเจ็ดค่ะหนึ่งลิตร ลดลง kymmenen senttiä <laughs> hinta alas Se onko น้ำมันลดลงแล้วค่ะบ่ลดดอกมันก็คือเก่าแล้วค่ะน้ำมันก็ได้เบิ่งอากาศนะคะ เติมน้ำมันตอนนี้ก็ตึกก่อสร้างก่อหยังเต็มเลยค่ะมื้อนี้อากาศดีค่ะเสร็จแล้วเพิ่นก็สิไปซื้อดอกมงดอกไม้ซื้อของขวัญอิหยังให้พ่อพ่อเพิ่นนะคะ อากาศดีค่ะ แต่หั้นหนาวนะคะ อืมเบิ่นอ่าง อันนี้ก็เหมือนกับอ่าง อั่น อั่น อ่างลงน้ำ เขามีแบบชนิดแบบว่า อั่น อั่น มีเครื่องทำร้อนทำละทำทำทำอุ่นให้ค่ะ เช่าค่ะ อันนี้เขา อันนี้เขาหาไว้ให้เช่า ผู้ใดเช่าก็ได้นะคะ เช่าไปไสก็ได้ ไปตั้งไสก็ได้ค่ะ นี่ก็สำบายนี่ก็เป็นธุรกิจอีกแบบหนึ่งนะคะ เช่า Onko tämä ร้านอาหาร ravintola kiinni อันนี้ก็ร้านอาหาร ravintola kiinni เขาบ่เปิดค่ะ ช่วงนี้มันอันตรายเขาบ่เปิดค่ะ เขาให้หยุดค่ะ เป็นไปได้ก็ให้อยู่บ้านต้องระวังตัวเองช่วงนี้ค่ะ ถึงแล้วค่ะ โอ้โบสถ์งามค่ะ หิมะก็ยังเหลือจักหน่อยอยู่หิมะก็ได้ ไปค่ะ โอ้ย กะฟิดกะฟัดจำ ขี้พ่นจมูกก็เอาบ่อยู่ พ่นสองเทื่อแล้วค่ะ กินยาพร้อม บ่เป็นตาอยู่เดะบาดนี้ ตัดผมพ่อปู่ได้บ่น้อบาดนี้ Pakko laittaa mä sen leikata hiukset.
Mm.
Se hiukset mä tosi allergia. Kuka soi? Taiga.
Moi!
หิมะก็ละลาย
No, mutta onko se joka kuukausi? Aha, joo, no ollaan vaan.
ปลาส้นละลายแล้วค่ะ
Joo. Okei, joo. Me ollaan just menossa isälle.
ง่วงง่วงเห็นกัน
Okei, joo, ollaan, joo.
เบิ่งในเมืองค่ะ
Juu, joo, selvä. No niin, joo, joo, moi. Moi.
คนก็ย่างก็บ่ค่อยหลายแล้วค่ะ ใกล้ฮอดแล้ว แล้ว นี่ก็ร้านอาหาร คือกันก็ปิดค่ะร้านนี้ก็ร้านอาหารก็ปิด Kaikki ok? Mitä ostaa? Maksaako kuka? เพิ่นไปหยอดเหรียญ ชั่วโมงละครึ่ง ครึ่งชั่วโมงประมาณหนึ่งยูโร หนึ่งชั่วโมง ก็สองยูโร คูณสามก็เป็นหก หก หกยูโร Paljonko maksaa?
Kuusi euroa.
Kuusi euroa. Onko kolme tuntia?
Joo.
Exactly. โอเค โซเฟอร์มื้อนี้ขับรถหัวสั่นหัวคลอนเลยค่ะ บ่เมาก็คือเมาค่ะ เลาขับรถ จั่งใดบุ มื้อนี้เลา ไปค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะ Kuka sanoo สบายดีไหม How are you? <laughs> มีแต่เอ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> Minun sisko minun sisko <laughs> อุ้ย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 สวัสดีค่ะ Terve อะไรด้วย
Moi.
สวัสดีค่ะ
Kohta on.
สวัสดีค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจัดงานอีกแล้วเฮียเนาะกุกเกีย
Mm.
โอ้ยโอ้ย
Yes, look at my
ดูเฮียเนาะ Mitä? Wow, lohi.
Ah, look at
Nam nam nam. Hyvä ruoka.
Sitten parsaa.
โอ้โห
Oho.
อืม No, peruna. Ah.
Ah, parsaa.
Joo. Mm. Hyvä, hyvä. Okei. Joo, Jussi, ota Jussi, joo, menen vessa. Joo.
Tuolla on sitten kahvin poroja täällä.
Mhm.
Aha, joo, siis täällä jossain.
Joo, täällä.
Joo. Mm. Joo.
Siis saat ottaa, ottaa sen ja kato, tuossa on Jussi.
Joo. On kotona on.
Mitä?
Aha, on kotona.
Joo, se on Jussi kyllä.
Onko? <laughs> Niin hieno. No, mä otetaan. Onko?
On kyllä muuten liian kuuma. On, joo, on.
Tuliko jo palo?
Tulee jo lämpöä.
Joo.
No niin. Pitkä vai mitä?
Joo. Mä mä otan nämä pois.
Onko pois? Joo, joo. Laita pois jo.
Niitä.
Ei oo kiva tää, tää tämmönen.
Jaha. Oh. Kampa ja uno. Ja uno. Se tuli Atamanne Jussi. Mutta laita päälle. Taas anteeksi isä. No on hyvä nakki. Vähän valinta, ei haittaa jos hirveän.
Niin. Joo.
จัดงานอีกแล้ว Hieno kukkia.
Mm.
Oi, oi.
Yes, look at my...
No hieno. Mitä? Wow, lohi.
Ah, look at
Nam, nam, nam. Hyvää ruokaa.
mm, parsaa.
<laughs> Ho, ho.
Ho ho.
Mm. No, peruna. Ah.
Ah, parsaa.
Joo. Mm. Hyvä, hyvä. Okei. Joo, Jussi, ota Jussi, joo, menen vessa. Joo.
Tuolla on sitten kahvin poroja täällä.
Mhm.
Oh, joo, siis täällä jossain.
Joo, täällä.
Joo. Mm. Siellä.
Sie saat ottaa, ottaa sen ja kato, tuossa on Jussi.
Joo. On kotona on.
Mitä?
Aha, on kotona.
Joo, se on Jussi kyllä.
On kotona. <laughs> Niin hieno. No, mä odotan.